เอา
หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหโอ้โหกันเชียงกระหือรือกันเชียงกระหือรือ หนูไอ้หนูไอ้หนูเข้ากองเจ้าของบ้านมา
เฮ้ย
ลักษณะเมียยังไม่หาย
เมียไปทำอะไรวะ
เต่ารู้โลกรู้ เต่ารู้โลกรู้ มึงนี่เป็นอะไรกับไทยรัฐปะเนี่ย สืบข่าวกูจริง
เป็นอโนไทย
ทำไม
ทำอะไร
มึงก็เห็นอยู่นะกูทำอะไร จะห้ามกูไหม ฮะ แล้วก็พูดมามายืนอมยิ้ม ทำไม
มึงนี่ลิเกบ้าจริงๆเดี๋ยว
ทำไมเดี๋ยวอะไร
ไม่ได้ปั้มเขารู้ปั้มเขาเป็นใคร
มึงเห็นอยู่สติเดี๋ยวมองสิคะสติสติค่าสติหนูหนูกูไล่ปั้มเขามามึงก็เห็นอยู่ทำไมคะทำไม
แล้วเขาเป็นใคร
ทำไมอ่ะมึงก็รู้เลยมึงถามกูกูจะไปรู้เลยกูไม่ได้ดูว่า
แล้วทำไมไม่ตามเรื่อง อ่ะถามว่ารู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
ก็กูรู้ไงว่าเป็นแฟนมึงกูถึงไล่ปั้มมาเนี่ย
รู้ไล่ปั้มมาเป็นแฟนก็รู้
อ๋อ
ยังปั้มมาอีก
ใช่ไงเมื่อเห็นอยู่นี่ทำไม
ปวดดีนะที่สั่งสอนให้จำเลยวันนี้ ไปไล่ปั้มเขาทั้งๆที่เขาเป็นแฟนพี่เจ้าก็ยังทำ
เออ
นิสัยใช้ไม่ได้
เขาเป็นคนอื่นคงไม่แต่นี่แฟนมึงกูเลยทำมาแต่ต้องแม่
โอ้โอ้
แม่มันจะฆ่าหนูอ่ะ
แม่โอ้โอ้
โอ้โห นานๆจะเจอแม่
แม่แม่ถ้าแม่มาไม่ทันมันฆ่าหนูตายแน่
โอ้โห อายุเท่าไหร่เนี่ยเอาอะไรขนาดนี้
เด่นแม่อยู่นมมาอยู่นม
อยู่นมเลย กินได้ที่ไหนล่ะ
ทำไมอ่ะ
ของไอ้บิ๊ก
โอ้ยช่วงช่วงนี้กำลังคัดเลย
ยังกินไม่ได้ต้องรอคลอดก่อน ถึงจะกินได้มีน้ำมีนม
เป็นยังไงลูกเกิดอะไรขึ้นสิงหนุ
เรื่องของเรื่องอ่ะหนูนั่งคุยกับดาราวดีในฐานะพี่น้องอ่ะแต่นรังสรรค์นั้นมันหึงหนูมาถึงมันเห็นมันคว้ามีดไล่ฆ่าหนูเลยเสด็จแม่
ความจริงนะลูก
จริงคุณเจ้าค่ะ
อ๋อ อ๋อใช่แม่ ปากดีนะอยากโดนตบหรือยังไงฮะอีแห้ง ไม่มีอะไรเลยเป็นไปหมด
แม่ พูดเก่งจังเลยนะอีกะละมัง
แม่มันด่าแม่กะละมังอ่ะเขาบอกโอ้โหแม่ตัวใหญ่มากมันด่าแม่ตัวใหญ่เนี่ยอีเนื้อปิ้นอีเนื้อเกินอีไขมันบวมเนี่ยมันด่าแม่ใหญ่เลยแม่
เอ้า รู้แล้วไม่ต้องเชียร์เยอะ
แม่ไม่ต้องเก่งมากเดี๋ยวพูดออกมาแม่ หนูไม่ห่วงแม่
แม่อั้นเอาไว้เลยลูก
เขา
ได้
เขาก็พูดออกมาแล้วนี่
อีนันทยา วันนี้มึงอยากมีเรื่องมึงปากดีวันเนี้ยมึงโดนแน่
เข้ามา
มึงพิพาทรัว
เฮ้ย
แม่ โอ้
โอ้โห
เอาเลย
เอาเลย
โอ้โห
มามา มาติดกันเอง
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยพาเมียมาเลยพาเมียมาเลยไอ้ใจพ่อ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 รีบไปให้กาให้ผู้ชายปามี
หาแต่กี่เพลงนะ
แม่กูก็เต้นไปรอจังหวะตะโพนก็หูไม่ดีตีไปเรื่อยเลย
ว่าลูกออกมาเนี่ยลูกออกมาปกตินะแต่ว่าจะทำอย่างนี้หน่อย เต้นเนี่ยเต้นเนี่ย
เต้นไง
เต้น
ไงแม่
เดี๋ยวลูกตะคริวกินลูก อีนันทยามึงเก่งนักใช่ไหม
แน่แล้ว
ถ้าเก่งนักแล้วก็ไปเจอกับกูโรงพยาบาลเสนา
อ้าว
แม่วิ่ง
เจ้าที่นี่ด้วย
ช่วยอยู่ตรงนี้นะมีปัญหา
คุยกันก่อนแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย
แม่
เจ้าที่
แม่มึงเนี่ยตบแม่กูก่อนแม่มึงดูแม่กูก่อนนะเนี่ยจริง
เก่งใช่ไหมเก่งที่พาไปกูมาแม่ก่อน
แม่วิ่งดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่นี่ พยาอะไรเนี่ยโอ้ย
อยากโดนตบเลย
เฮ้ยหยุด เอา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 อึบอึบขาด
ไอ้หนู
เริ่มเริ่มใช้สี่ขาแล้วเว้ย
คนไปขาสองขาก็พอ
อะไรกันเนี่ย เสียงดังโวยวายลั่นพระนครไปหมด มันเรื่องอะไรกันใครจะบอกพี่ได้
หม่อมฉันบอกได้ไหมคะเจ้าพี่นางสันเนี่ยค่ะความมีความไม้จะฆ่าสิงหานุวัฒน์ลูกหม่อมฉันนะเพคะ
ใช่พี่เสด็จพ่อ
ไม่เป็นความจริงไหมคะพระบิดาจะฆ่าลูกหม่อมฉันก่อน
แม่ปากดีจังเลยนะอีแก่
ฮะ
เก่งจริงเข้ามาสิอีงอ
แล้ว
แม่
แล้วซะด้วยนะนั่งแหม
แม่ตบเขาเลยตบนี่เอาเลยแม่ตบ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยอยู่กับมือกูแท้ๆ
นี่ต่อหน้าพระที่นั่งเรากฤษดาไม่เกรงใจกันบ้างเลย ไหน ใครจะบอกได้ ว่าใครก่อเรื่องขึ้น
หม่อมฉันก็บอกเจ้าพี่แล้วว่าได้รังสรรค์ความมีความหมายจะฆ่าสิงหอนุวัฒน์เพียงแค่เจ้าพี่
ไม่แบบนี้นะคะพระพี่นางจะฆ่าลูกของฉันก่อน
ไม่แห่ปากดีแล้วนะนี่อีตาตี
เก่งจริงว่าเข้าสิ
อะไรอะไรอะไร
เก่งจริงเข้ามาสิอีคนใกล้คลอด
โอ้โหด่าเจ็บมากเลยนะด่าเจ็บด่าแสบมาก
เจ้าพี่ดูจะเป็นคนแก่แบบนี้
เฮ้ยแก
เฮ้ยหยุด
บอกแล้วไงแล้วลิเกจริงจังมาก
ทำไม
เห็นไหมนะ
ทำไม
ไปย่ำหน้าเขากันนะ
หน้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาเหรอนึกว่าโดนย่ำหน้า หน้าซ้นหมดแล้ว ไล่ปั้มดาราวดีมา
ได้ปั๊มมา
ไล่ปั้มไปไล่ปั้มมาไล่ปั้มไปไล่ปั้มมา คนนี้มาช่วย
ณรังสรรค์
อ่าน่ะนั่นรังสรรค์น่ะเขามาช่วยไว้เขามาช่วยไว้มาถึงมาห้ามมาปามไอ้หนุ่มไปฟังเลยฝามีดฟันกัน อะไร อะไรครับแม่
เร็ว
ครับ
เมื่อไหร่จะเลี้ยวสักทีแล้วลูก
เดี๋ยวก่อนนี่แม่กำลังลอดใต้สะพานอยู่
เลี้ยวได้แล้ว
ยังไม่เลี้ยวเดี๋ยวแม่ลอดใต้สะพานก่อน
รีบเลี้ยวเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกสอง
เป็นสี่ที
สี่แสน
สี่แสนเข้าไป พอพอไล่ฟันกันไล่ฟันกันไปไล่ฟันกันมาพอดีว่าเนี่ยเจ๊คนเนี้ยเนี่ยแกเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมาห้าม
แหมสิโรชินี
อ่าแหละ
ซีโรชินี
แกมาห้ามมาไว้มาห้ามมาถึงมามามาถึงไม่ฟังใครผิดใครถูกเลยฟ้ามีดฟัน
เออ
อะไรเอ้า จะแม่
ไม่เลี้ยวสักทีละลูก
เดี๋ยวก่อนที่แม่ทางมันขลุกขลัก
รีบเลี้ยวได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนดิครับ
เดี๋ยวเพิ่มมาอีกสอง
เป็นหกแสน
หกที
โอ้ย แม่หกทีเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วแม่
ไม่ได้แล้วตั้งหกทีใครจะไปไหวแล้วคุณน้าขา
ใคร
หกทีไม่ไหวหรอก
เขาไม่ไหว
อืม
เดี๋ยวกูไปหาข้างหน้าเอา
ไม่ต้องไปหาที่ไหน
ไปคุยกันหกครั้ง
เพราะว่าไม่ต้องไปหาข้างหน้าแล้วนะพระเจ้าค่ะเพราะว่าที่ตีกันเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมล่ะ ที่ตีกันเพราะอะไร
เพราะว่าพระองค์นั่นแหละ
เราเนี่ยนะ
ใช่มีเมียสองคนแต่ว่าควบคุมไม่ได้
ผิดที่เราอ่ะ
เพราะว่ารักไม่เท่ากัน
รู้ดีไง
นี่ไงวันนี้